มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชทานแจกันดอกไม้ นายก วันคล้ายวันเกิด หกสิบเจ็ด ปี วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมมีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลนะคะว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ซึ่งวันนี้นะคะ ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งในปีนี้นะคะ อายุครบ หกสิบเจ็ด ปี ทั้งนี้ทางเพจ Facebook ลุงตู่ตูน ที่สนับสนุนรัฐบาล และก็พลเอกประยุทธ์ต่างเชิญชวนให้สมาชิก ร่วมกันอวยพรวันเกิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งมีแฟนคลับจำนวนมากนะคะ มาร่วมอวยพรให้กำลังใจค่ะ ทั้งนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับมอบแจกันพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ หกสิบเจ็ด ปี ณ ห้องสีงาช้าง ตึกไทยคู่ฟ้า ภายในทำเนียบรัฐบาลค่ะ ขอขอบคุณที่มาจากวาสนานานน่วม และขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ